ยิงแล้ววะ
โดนยิงฟรีเลยสัส
เอาละครับเหลือ3คนครับเอ็มเพลอร์หมดทุกคนเลยครับ2คนนะ
เอาเลยนะพี่ เอ้า
ยิงตัวหน้าโดนตัวหลัง
โอ้ยเอาอ่ะ
บาตัวเดียว
ติดเสา วิ่งเปรี้ยวพี่วิ่งเปรี้ยว
หลังมาหลังมาพี่ครับมา
โอ้ยเก็บผ้า
หลัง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  ปะ
ซ้ายหลัง
เวลาพี่ชะพี่พัด หาเลยนี่ว่า
ปะ
ไม่มี
Bomb has been planted.
User joined your channel.
ฉันมันคนธรรมดา ขอด้วย
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
ใครเล่นตัว
กล้องโดดเลย
ใครเล่นตัวพี่พัดอ่ะ
เอ้ย
เอาว่ะ
เก็บผ้าพี่พัด
พี่พัดเล่นเหรอ